นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ปลาของเราค่ะสะเด็ดน้ำปลาบอกเลยค่ะว่าทำครั้งเดียวนะ คุ้มเลย อย่างกรณีอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถนำมาแช่ปลาทูของเราได้อีกค่ะ แล้วก็แช่ปลาทูลงไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยจะพามาทำปลาแดดเดียวค่ะ วันนี้อุ๋ยจะทำทั้งหมดสามปลาเลยนะคะ ก็จะมีปลาทูค่ะ ปลาทูแดดเดียวนะคะ ปลานิลแดดเดียวค่ะ แล้วก็ปลาดุกแดดเดียวนะคะ สามารถทำทานเองได้ง่ายๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้อุ๋ยได้มาจากแม่ค้าขายปลาแดดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ อุ๋ยจะมาสอนวิธีการควักไส้ของปลาทูกันก่อนเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องนำปลาทูของเรามาทำเองนะคะ เวลาเพื่อนๆถอดเกล็ดก็ใช้ช้อนสั้นในการถอดเหมือนกันเลยค่ะ เราจะใช้ส่วนด้ามนะคะ เป็นตัวงัดเหงือกปลาทูของเราออกมาเลยค่ะ แค่ง่ายๆเลยนะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เราก็แค่ช้อนลงไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาช้อนค่ะหายลงไปแบบนี้ แล้วเราก็กดลงไปนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็งัดออกมาเลยแบบนี้นะคะ นี่ออกมาเขาจะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ปลาทูที่ไม่มีเหงือกและไส้แล้วนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาล้างค่ะ แล้วเดี๋ยวอุ๋ยจะมาผ่าให้ดูนะคะ วันนี้ค่ะปลาทูที่อุ๋ยใช้นะหนึ่งกิโลค่ะ ก็แค่ให้เพื่อนค่ะ ผ่าตรงหลังปลาทูเลยนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็ใช้มีดกดลงไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ นี่ปลาตัวนี้นะคะ มีไข่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดกันค่ะ ให้เพื่อนค่ะ ล้างด้วยเกลือเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววิจะล้างเขารอบนึงก่อนนะ นี่วิผ่ามาหมดแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวจะล้างให้เขาไม่มีเมือกก่อนนะคะ นี่โลนึงวิได้หกตัวนะ ประมาณ อาจจะเกินมานิดนึง โลนึงของอุ๋ยนะคะ แต่แม่ค้าข้อคิดร้อยเดียวเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เพื่อนนะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะ คนเกลือให้ละลายเลยค่ะ หลังจากเกลือของเราละลายแล้วนะคะ เรามาทำส่วนของปลาค่ะ เก็บไข่ไว้นะคะ เวลาเราเจอไข่ทีนี้เราจะทำยากขึ้นละ แต่เวลาเขาทำขายเขาก็จะขุดออกทิ้งหมดเลยนะ แต่ถ้าเราทำทานเองเนาะ ให้มีไข่ด้วย ให้ใช้ช้อนเลยค่ะ ขุดออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงท้องเขานะคะ เขาจะมีคล้ายๆเมือกดำๆแบบนี้นะคะ เป็นทั้งขี้ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขุดออกเลยค่ะ ถ้ามีไข่ก็ทำอย่างเบามือ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำลงไปแช่เลยค่ะ นี่ค่ะอุ๋ยจะแช่ในน้ำเกลือไว้แบบนี้นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวช่วงที่เรารอนะคะ เรามาทำปลานิลของเรากันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลานิล บางร้านเขาก็ทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะ นี่ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำให้ก็เดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการทำนะคะ ให้เพื่อนนะงัดแบบนี้ขึ้นเลย แล้วก็ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเลยค่ะ เหมือนกันเลยนะ แบบนี้ งัดขึ้นมา แล้วเราก็ มีดกดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่เลยค่ะ แล้วก็สับส่วนของครีบออกนะคะ หางเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว สับออกเลยค่ะ แล้วก็จะคีบแข็งนี้นะคะ สับออกเลย แล้วก็คีบออกนะคะ สับออกเลยค่ะ เราก็ผ่าเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แล่แบบนี้เลยนะคะ วันนี้ค่ะปลานิลที่อุ๋ยซื้อมานะ ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลย เนี่ยปลานิลวันนี้อุ๋ยใช้สองโลนะคะ หรือจะใช้วิธีการแล่เอาก้างออกไปเลยก็ได้นะคะ สามารถทำได้เหมือนกันเลยค่ะ สูตรการหมักก็เหมือนกันเลยนะคะ อัตราส่วนไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ นี่ก็จะ แล่เอาเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะ เวลาทานทานง่ายดี ถ้าเราทำขายนะคะ เราก็จะได้ปลานิลแบบนี้ เห็นไหมคะ เขาก็จะขายแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูทั้งสองแบบเลย เพราะว่าเนี้ยปลาอุ๋ยซื้อมาสองกิโล ก็ค่อนข้างที่จะ ตัวใหญ่หน่อย นี่นะคะ แล้วก็แล่ไปเลยแบบนี้ ทำปลาแดดเดียวทานเองไม่ได้เรื่องยากเลยค่ะ ใช้ช้อนสั้นนะคะ ขูดเมือกดำๆออกเลยค่ะ นี่ขูดออกเลยนะคะ นี่ปลาตัวใหญ่ ปกติเวลาเราทานก็คือจะเห็นเป็นปลาตัวเล็ก ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่เขาก็จะหั่นครึ่งเนาะ หั่นเป็นซีก เสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างเลยค่ะ หลังจากที่เราขูดเรียบร้อยแล้วนะ สะอาดแล้ว นี่ นี่นะคะ ปลาทูที่เราแช่น้ำเกลือไว้แล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมง เราก็นำขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ อุ๋ยบอกเลยว่าวันนี้ปลาทูอุ๋ยไม่ค่อยสดนะ อย่างที่บอกว่าอุ๋ยซื้อมาได้หลายวันแล้ว พอมันไม่สดปุ๊บอุ๋ยก็เลยว่าเอามาตากแดดดีกว่านะ ซื้อมาหลายวันแล้วก็พอดีลืมไปแช่ช่องฟิตเอาไว้ค่ะ แล้วก็เอามาละลายมันเริ่มที่จะไม่สดแล้วนะ อุ๋ยก็เลยเอามาทำเป็นปลาแดดเดียวนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยนะคะ ถามว่าแล้วน้ำจะเอาไปไหน เดี๋ยวอุ๋ยจะนำมาแช่ปลานิลต่อได้เลยค่ะ สามารถแช่ต่อกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราแช่แล้วเขาไม่จม เพิ่มน้ำเกลือก็จะเป็นอัตราส่วนที่อุ๋ยให้ไปนะ น้ำหนึ่งลิตรต่อเกลือนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกนะ อุ๋ยซื้อปลาดุกมาหนึ่งกิโลค่ะ ให้ ที่ร้านเขาทำมาให้เลยนะ นี่นะคะ ให้เพื่อนนะคะ ล้างเมือกด้วยสารส้มค่ะ ใครไม่มีสารส้มก็ให้ใช้เป็นน้ำส้มสายชูได้นะคะ แต่ก็คือค่อนข้างที่จะเปลืองเล็กน้อย แต่ก็สามารถใช้ได้ค่ะ อุ๋ยจะถูค่ะ เพื่อให้ปลาดุกของเรานะคะ ไม่มีเมือกค่ะ เราก็ทำทีเดียวเลยนะ อย่างที่บอกเลยว่าทำเก็บไว้ทานได้ ทำเองก็ทานได้อย่างสบายใจนะคะ ว่าสะอาด ไปตลาดครั้งหนึ่งเราก็ไปซื้อมาแล้วก็เอามาทำนะ แม่บ้านอย่างเรานะคะ ก็มีวันยุ่งสักวันหนึ่ง ในการเตรียมของค่ะ วันธรรมดาเราก็จะได้สะดวกสบายนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะ ฝนนะ ให้เมื่อเขาหายเลยนะคะ แบบนี้ และใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ขยำเลยนะคะ ปลาดุกเป็นปลาที่ทำยากนะ อุ๋ยก็เลยจะให้ร้านทำมาให้เลย ถ้าเกิดร้านไหนไม่ทำให้ อุ๋ยก็จะไม่ค่อยได้ซื้อมาทำนะคะ ในส่วนของปลาดุก แล้วก็ใส่น้ำล้างเลยค่ะ ส่วนใหญ่เขาทำมาให้เขาก็จะทำความสะอาดมาให้เราแล้วนะคะ นี่ค่ะ จับดูค่ะ เพื่อนๆจะรู้เลยว่าเมือกเราไม่มีแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆใส่เกลือลงไปเลยนะคะ สามช้อน สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ คนนะคะให้ละลายเลยค่ะ บอกเลยว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายมากทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วอุ๋ยก็จะแช่ทิ้งไว้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อุ๋ยจะแช่ทิ้งไว้ค่ะแบบนี้ค่ะครึ่งชั่วโมงค่ะ ปลาดุกค่ะที่เราแช่ไว้ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็มาเอาขึ้นนะคะ น้ำที่เราจะใช้แช่ปลานะ นี่ค่ะแม่ค้าบอกมานะคะว่าต้องเป็นน้ำปลาทิพรสนะเพราะเขาจะหอมค่ะ น้ำปลาทิพรสค่ะหนึ่งถ้วยตวงนะ ใส่ให้เต็มเลยค่ะ นี่นะหนึ่งถ้วยตวงเลยค่ะเทลงไปเลย และผงชูรสค่ะ นี่นะคะสองช้อนชาค่ะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนให้ละลายนะ เมื่อละลายแล้วค่ะให้นำปลาดุกของเรานะคะลงแช่ได้เลยค่ะ ให้แช่ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ หลังจากแช่ได้ห้านาทีแล้วนะก็ให้นำขึ้นมาเลยค่ะ จากน้ำปลาของเราเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรารอให้ปลาของเราค่ะสะเด็ดน้ำปลาบอกเลยค่ะว่าทำครั้งเดียวนะคุ้มเลย อย่างกรณีอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถนำมาแช่ปลาทูของเราได้อีกค่ะ เราก็แช่ปลาทูลงไปเลยนะคะ หรือจะแช่ห้านาทีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะสำหรับเนื้อปลาที่เขาเยอะแล้วไม่ท่วมนะคะอุ๋ยก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปอีกค่ะ นี่ค่ะครึ่งถ้วยนะคะชูรสค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่เลยนะคะสูตรแม่ค้าให้มา แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะอย่างนี้เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ หลังจากเราแช่ปลาด้วย น้ำปลาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำปลาทูของเราค่ะนำขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำน้ำปลาที่เราแช่ไว้นะคะแบบนี้เลยค่ะต่อไปนะคะปลานิลค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาแช่เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนปลานิลนะอุ๋ยจะไม่เพิ่มน้ำปลาละ นี่ค่ะอุ๋ยก็ใช้วิธีค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ เขาทั่วอยู่แล้วละค่ะแบบนี้นะ กดเขาให้ทั่วแบบนี้ค่ะ แช่ทิ้งไว้ค่ะห้านาทีค่ะ นี่ค่ะปลานิลนะคะ ห้านาทีแล้วนำขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากค่ะ ส่วนน้ำปลานะคะ สามารถนำเก็บใส่ตู้เย็นค่ะ เก็บไว้มาแช่ในครั้งต่อไปได้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เขาก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ เราก็มากลับด้านเลยค่ะ หนูจะทำแบบไม่ต้องแห้งมากนะคะ ให้กำลังกินค่ะ รสชาติจะได้ไม่แข็งเกินไปนะคะ เนื้อปลาเราจะได้นุ่มค่ะ มุ้งตากก็ดีนะ ไม่ต้องกลัวแมลงวัน แต่ก็นี่ก็หาผ้าขาวบางปิดไว้เนาะ ก็ส่วนแดดนี่คือขึ้นอยู่กับแดดเลยนะเพื่อนๆ อย่างแดดบ้านอยู่ค่อนข้างที่จะแรงนะวันนี้ แรงมากเลยขอบอก แล้วเดี๋ยวจะตากต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ
นี่ค่ะ หลังจากที่เรากลับ ด้านจนแห้งแล้วนะคะ เก็บใส่ถุงและนำใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะ
สำหรับวิธีการทำปลาแดดเดียวของอุ๋ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ